สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เรามาดูปีฉลู นะคะ คนเกิดปีฉลูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมสองห้า หกเจ็ด เออ สองห้าหกเจ็ด มาดูกันกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด คนปีฉลูจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้การเงิน การงาน โอ้ ความรักเป็นโชคลาภละกัน เออ เห็นขึ้นสิบเหรียญเอาเป็นโชคลาภเลยละกัน แล้วก็พ่ออยากบอกอะไร เออ เอาสิ พ่ออยาก โอ๊ย จะแอบเปิดอีกแล้ว มา โชคลาภ โชคลาภคุณมีแน่นอน โชคลาภการเงินการทองมีแน่นอนนะคะ นะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงิน การเงินก็ดี การเงินก็ดี อาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรหน่อยนะคะ เหมือนมีรายได้เข้ามา แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายประคับประคองให้ดีนะคะ เหมือนมีรายจ่ายเข้ามา แต่คุณก็ประคับประคองให้ดี ส่วนเรื่องของการงานนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นงานใหม่ คุณกำลังอาจหางานใหม่ได้เริ่มงานใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ ธุรกิจร้านค้าก็อาจจะเป็นเหมือนว่ามี product ใหม่นะคะ เปิดตัวใหม่อะไรใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เมนูใหม่ เออ แต่ถามว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะ อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก อุ๊ย ความรักดีอีกแล้ว ความรักดีอีกแล้ว เรามีแต่เราสองคน มีแต่กันและกัน ใครยังไม่มีคู่ เดี๋ยวก็จะเจอเนื้อคู่ ส่วนใครที่เจอคู่แล้วก็เป็นคู่กันไปยาวๆนะจ๊ะ เออ งองแงกันอะไรกันนะคะ คุยกันดีๆไปกันต่อได้ แต่อย่างที่บอกโชคลาภเป็นเงินเป็นทองแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาเป็นลาภลอยนะ อาจจะมาเป็นเงินก้อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะเออ แต่ก็ดี แต่ก็ดี อาจจะมาจากการงานที่ดี ทำให้การเงินของคุณดีด้วย โชคลาภอาจจะเป็นเหมือนประมาณว่า ถ้าเป็นร้านค้าก็มีลูกค้าติด ลูกค้าเยอะ ลูกค้าตึมนะคะ เฮงๆ ปังๆ กับ product ใหม่นะ เออ ถ้าเป็นพนักงานประจำก็อาจจะมีรายได้พิเศษจุกจิกจุกจิกเป็นโอทงโอที อะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นโชคลาภแบบลาภลอย ก็จะเป็นพวกประมาณว่าเลขรายวันที่ออกเป็นวันเป็นวันอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้ทีละเล็กละน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้คุณทำความเข้าใจ เออ ให้คุณเข้าใจในตัวเองนะคะ นะ บางทีบางอย่างอ่ะ บางทีบางอย่างเราอาจจะคิดเยอะคิดมาก มัน มันเยอะไปอะไรไป ลองปล่อยวางผ่อนคลายคิดแบบง่ายๆ ทำความเข้าใจแบบง่ายๆ หาเหตุผลแบบง่ายๆ สมการแบบง่ายๆเลยนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยตัวของมันเองนะ โดยรวมปีฉลูดีมาก โดยรวมปีฉลูดีมากนะคะ หากถูกใจคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูนะคะ ช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ